Oryzanol นะครับซึ่งตอนนี้เองเนี่ยนะครับโรงงานที่เราใช้เนี่ยก็เป็นโรงงานเดียวในประเทศไทยที่มีเครื่องตรวจความสดของรำข้าวที่เรียกว่าเครื่อง NIRS นะครับ Near Infrared System ซึ่งจริงถามว่าเครื่องนี้มาจากไหนเครื่องนี้เราก็ซื้อมาจากต่างประเทศนั่นแหละนะครับเพราะต่างประเทศเขามีเทคโนโลยีมากกว่าเราแต่เนื่องจากว่ามันมีข้อจำกัดตรงที่ว่าต้องสกัดข้าวภายใน24ชั่วโมงเพราะฉะนั้นการที่จะขนข้าวจากเมืองไทยไปอยู่ใกล้ๆเครื่องของเขาเนี่ยมันไม่มีทางทำได้ใน24ชั่วโมงเขาก็เลยต้องขนเครื่องมาไว้ใกล้ๆข้าวที่เมืองไทยจริงไหมครับฉะนั้นพอเราสกัดเป็นน้ำมันรำข้าวมันก็จะทำให้แกมมาออริซานอลนั้นคงตัวแล้วสามารถอยู่ในน้ำมันนั้นได้แล้วเราก็เอามารับประทานเพื่อดูแลสุขภาพของเราได้นะครับเพียงแต่ว่าในกระบวนการอุตสาหกรรมเนี่ยมันจะมีการสกัดออกมาซึ่งจะใช้ตัวทำละลายที่ชื่อว่าเฮกเซนนะครับตัวเนี้ยก็จะเป็นจริงๆมันไม่ควรกินเข้าไปในร่างกายเพราะมันอาจจะก่อให้เกิดเป็นสารพิษได้นะองค์การอนามัยโลกกำหนดว่าในน้ำมันรำข้าวไม่ควรมีเฮกเซนหลงเหลืออยู่เกินกว่า30 ppm หรือ30ส่วนในล้านส่วนพูดง่ายๆก็คือถ้ามีน้ำมันรำข้าวล้านหยดต้องมีเฮกเซนไม่เกิน30หยด นะครับแต่ในประเทศไทยเราไม่ได้มีการตรวจกันเรื่องพวกนี้เพราะว่าในเมืองไทยไม่ได้มีการเอาน้ำมันรำข้าวมาบริโภคกันมาก่อน จนมาถึงช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาเนี่ยครับเนื่องจากว่าเราได้มีการศึกษาวิจัยเพิ่มเติมด้วยคนไทยเนี่ยนะครับที่ศึกษาต่อยอดมาจากต่างประเทศนะครับเราก็เลยเอาน้ำมันรำข้าวจมูกข้าวเนี่ยมาสกัดเฮกเซนซึ่งของ น้ำมันรำข้าวจมูกข้าวนะครับของ Aim Star Network เองเนี่ยเป็นเจ้าเดียวเลยในเมืองไทยที่เราสามารถสกัดเฮกเซนออกจนเหลือศูนย์ได้พูดง่ายๆคือปลอดภัย 100% สิ่งที่การันตีว่าปลอดภัยจริงๆเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าเป็นน้ำมันรำข้าวยี่ห้อเดียวที่ได้อย.ที่ประเทศญี่ปุ่นซึ่งถือว่ายากที่สุดในโลกแล้วได้อย.ที่สหรัฐอเมริกาด้วยนะครับสิ่งที่พบคือว่าเมื่อเราได้น้ำมันรำข้าวที่เราตรวจความสดของวัตถุดิบใช่ไหมครับทุกเม็ดมันจะออกมามีคุณภาพหมดแต่ถ้าเกิดเรารับประทานน้ำมันรำข้าวที่ไม่ได้มีการตรวจวัตถุดิบบางเม็ดอาจจะสดบางเม็ดอาจจะไม่สดแล้วแต่ดวงแล้วครับ แล้วก็เราก็สกัดเฮกเซนออกจนหมดทำให้ปลอดภัยต่อการรับประทานนะแล้วถามว่า เวลารับประทานเนี่ยเราต้องรับประทานยังไงให้มันได้ผลนะครับจริงๆถ้าเกิดว่าเพื่อนๆบางคนอาจจะมีพื้นฐานในเรื่องยาแต่ถ้าบางคนไม่มีเนี่ยผมขออธิบายสั้นๆง่ายๆอย่างนี้ก็ได้ว่าเพื่อนๆเคยสงสัยไหมว่าทำไมเราเป็นป่วยเป็นโรคบางอย่างหมอให้กินยาเนี่ย เช้าเม็ดกลางวันเม็ดเย็นเม็ด แต่พอเป็นยาอีกชนิดนึงกินแค่เช้าเม็ดกับเย็นเม็ด แต่พอเป็นยาอีกตัวนึงกินวันละเม็ดก็พอเคยแปลกใจไหมครับเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงกินไม่เท่ากัน แล้วยาบางเม็ดเนี่ยก็มีตัวยาอยู่400มิลลิกรัมบางเม็ดมีอยู่5มิลลิกรัมอะไรแล้วก็แล้วแต่นะครับเอ๊ะยาบางชนิด5มิลลิกรัมเองต่อเม็ดบางชนิดมีตัวยาถึง200มิลลิกรัมที่เหลือมันจะเป็นแป้งนะฮะ ถามว่าเกิดอะไรขึ้นเขาบอกจริงๆมันจะมีการทดลองนี้ครับว่าตัวสารสำคัญของมันเนี่ย จะกินเข้าไปในร่างกาย ระดับเท่าไหร่ถึงจะออกฤทธิ์ได้ในเชิงสุขภาพหรือเชิงรักษาในเรื่องของยานะครับดังนั้นคือเขาจะเรียกโดสนั้นว่า therapeutic dose หรือโดสที่เกิดการรักษาถ้าเรากินน้อยกว่านั้นมันจะไม่เห็นผล ยกตัวอย่างเช่นสมมติเรากิน พาราเซตามอลอะไรอย่างนี้นะครับเม็ดหนึ่งมี1,000 มิลลิกรัมอะไรอย่างนี้เนี่ยนะครับถ้าเรากินน้อยมันก็อาจจะไม่เกิดผลอะไรอย่างเงี้ยคล้ายๆอย่างนั้นนั้นเราต้องกินให้เกิดผลแล้วร่างกายจะมีการขับยาออกใช่ไหมฮะบางชนิดขับออกช้าก็สามารถกินได้แค่วันละครั้งแต่บางชนิดขับออกเร็วต้องกินทั้งเช้ากลางวันเย็นเพื่อรักษาระดับยาในกระแสเลือดให้เกิน ขีดที่เรียกว่าขีดการรักษาตลอดเวลานะครับ นะเพราะนั้นน้ำมันรำข้าวจมูกข้าวเนี่ยนะครับเราก็ต้องรับประทานให้มันได้รับแกมมาออริซานอลนี่ที่มากพอจากการทดลองเขาพบว่าร่างกายมนุษย์จะได้ผลดีกับการรับประทานแกมมาออริซานอลเนี่ยต้องได้แกมมาออริซานอลมากกว่า30มิลลิกรัมต่อวัน ใน1แคปซูลเนี่ยมันมีอยู่ 7.5 4 แคปซูลก็จะเท่ากับ30พอดีใช่ไหมครับ แต่เราแนะนำให้กิน 4-6 เพื่อบางคนกิน4พอดีก็ได้30เป๊ะเลยแต่ปรากฏว่าลำไส้ของเราเนี่ยมันอาจจะแบบมีสิ่งสกปรกเราไม่เคยดีท็อกซ์อะไรเงี้ยนะครับมันอาจจะดูดซึมได้ไม่หมดเท่ากับว่ามันไม่ถึงดูดซึมได้ไม่ถึงระดับการรักษาแล้วมันก็ ไม่ออกฤทธิ์นะครับแต่ไม่สามารถพูดว่าเป็นระบบระดับการรักษาได้นะมันเป็นระดับที่ ในงานวิจัยเขาบอกว่าถ้าได้รับเกิน30มิลลิกรัมเนี่ยจะดีนะครับถามว่ากินเยอะไปเป็นอะไรไหม ก็มีการทดลองถึงขนาดที่ว่าถ้าได้รับแกมมาออริซานอลถึงวันละ300มิลลิกรัมหรือประมาณ40แคปซูลต่อวันเนี่ยก็ยังไม่มีผลอะไร จนถึงมีการทดลองว่ากันไหมครับจะทำยังไงให้กินแกมมาออริซานอลจนตายเขาพบว่าต้องได้รับแกมมาออริซานอลวันละ 25,000 มิลลิกรัมหรือประมาณ 30,000 แคปซูลต่อวันครับเราถึงจะถึงมีโอกาสตาย 50% เท่านั้นเองนั้นสิ่งที่พบก็คือว่าเนื่องจากว่า ระดับของการเกิดพิษมันเป็นปริมาณที่สูงมากแต่ที่เรากินเนี่ยมันน้อยมาก นั้นความปลอดภัยในการรับประทานถึงสูงมาก ถึงขึ้นทะเบียนเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารได้สิ่งที่ต่างกันก็ตรงนี้แหละครับถ้าเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารจะต้องมีปริมาณสารอะไรพวกนี้นะครับต่ำกว่าระดับการเกิดพิษเยอะๆมากๆเลยทีเดียวพูดง่ายๆกินจนท้องแตกตายก็ยังไม่เป็นพิษอ่ะเขาถึงจะเรียกว่าเป็นอาหารแต่ถ้าเกิดมีโอกาสเป็นพิษได้มากเนี่ยก็ต้องให้เป็นยาไว้ก่อนนะครับ เราถึงจะเห็นว่ามีวิตามินซีบางชนิดเป็นพวกอาหารเสริมได้วิตามินซีที่มีความเข้มข้นสูงเกินไปเขาก็จะให้เป็นยาคล้ายๆอย่างเงี้ยครับนะเพราะฉะนั้นตอนนี้เวลาเรารับประทานน้ำมันรำข้าวให้รับประทานวันละ 4-6 แคปซูลช่วงแรกแนะนำ6ครับเช้า2กลางวัน2เย็น2นะครับ ถ้าเกิดว่าไม่สะดวกก็กินตอนที่เช้า3เย็น3ก็ได้ถามว่ากินตอนไหนดีจริงๆแล้วกินตอนไหนก็ได้ครับแต่ผมแนะนำให้กินหลังอาหารเพราะว่าบางคนตอนท้องว่างแล้วรับประทานน้ำมันรำข้าวเข้าไปอาจจะทำให้เกิดการพูดง่ายๆนะครับก็คือเลี่ยนท้องอืดหรืออยากจะอาเจียนได้นะครับเพราะเป็นบางคนไวต่อไขมันเป็นคนไม่ชอบกินไขมันคล้ายๆอย่างนี้ก็จะสามารถใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ได้อย่างได้ผลแล้วก็ปลอดภัยนะครับ
จากเดิมนะคะพิมเป็นคนหนึ่งที่มีโรคประจำตัวถึง 5 โรคด้วยกัน ก็จะมีภูมิแพ้ไซนัสไมเกรนหมอนรองกระดูกเสื่อม แล้วก็ความดัน หลังจากที่ทานน้ำมันรำข้าวจมูกข้าวนะคะ ภายในเวลาเพียงแค่ 3 สัปดาห์เท่านั้นเองอาการต่างๆของพิมก็ดีขึ้น
หนักถึง 58 กิโลนะคะ หลังจากมารู้จักชุดลดน้ำหนักนะคะของทาง Aim Star แล้วก็ได้ตัดสินใจซื้อ AG Box นะคะ กินนะคะ แล้วก็ก่อนมื้ออาหารนะคะ มื้อละแค่ 3 เม็ดเท่านั้นเองนะคะ เพียงเวลา 1 เดือนเนี่ยก็น้ำหนักลงไป 10 กิโลเลยค่ะ
แอนเป็นคนหนึ่งนะคะที่เคยมีประสบการณ์แพ้ยาอย่างรุนแรง จนทำให้ผิวที่แขนเนี่ยไหม้คุณหมอบอกว่ารอยไหม้พวกนี้เนี่ยจะใช้เวลาประมาณ 3 ปีถึงจะหายไป แต่พอได้รับประทานน้ำมันรำข้าว แผลเป็นที่ไหม้ก็ใช้เวลาแค่ประมาณไม่กี่เดือนก็หายไปแล้วค่ะ
ฝนเชื่อว่าผิวสวยต้องเริ่มจากภายในค่ะฝนเริ่มทานเดอร์มาลีนแล้วก็ลูมิไนท์เช้า 2 ก่อนนอน 2 ไม่น่าเชื่อนะคะว่าเพียงแค่ 1 สัปดาห์เท่านั้นค่ะ ผิวขาวใสขึ้นอย่างเห็นได้ชัด จนมีคนเริ่มมาทักเลยค่ะ
เมื่อสมัยก่อนผมเองก็มีปัญหาเรื่องของเส้นผมที่หลุดร่วงง่าย จนได้มีโอกาสมาใช้ผลิตภัณฑ์ Body Soft Nutrient Shampoo และ Body Soft Nutrient Conditioner ปัญหาของเส้นผมที่หลุดร่วงง่ายนั้นก็หายไปเลยครับ
ผมนะครับเป็นคนหนึ่งนะครับที่มีปัญหานะครับสิวที่หลังนะครับ และผมนะครับได้ลองใช้นะครับเจลอาบน้ำกลิ่นโรสแมรี่นะครับสิวที่หลังผมหายไปนะครับพร้อมกันนั้นนะครับผมได้ใช้นะครับโลชั่นนะครับกลิ่นโรสแมรี่ครับครั้งแรกที่ผมใช้เชื่อไหมครับผมรู้สึกได้เลยว่าสีผิวผมกระจ่างใสขึ้น แล้วก็เรียบเนียนมากขึ้นนะครับ
แต่ก็เป็นคนเปิดร้านข้าวมันไก่กับข้าวหมกไก่นะคะ เรียกว่ามีปัญหาเกี่ยวกับคราบมันกับคราบฝังแน่นสุดๆเลย ก็เรียกว่าใช้น้ำยาล้างจานมาหลายยี่ห้อ จนวันหนึ่งมาเจอน้ำยาล้างจาน Dish Cleaner นะคะ ใช้ครั้งแรกเรียกว่าคราบหมกไก่ที่ฝังแน่นจุ่มลงไปนะคะ ยกขึ้นมาเนี่ยสะอาดมากๆเลยค่ะ
เมื่อก่อนนะคะทิพย์ก็ลองใช้มาร์กหลาย ๆ ยี่ห้อดู แต่ผิวหน้าเนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลง แต่หลังจากที่ตัดสินใจใช้ a s n i นะคะ White Expert Concentrate Mask ครั้งแรกเท่านั้นเองนะคะ สิวเสี้ยนตามร่องจมูกเนี่ยและร่องแก้มเนี่ยหลุดลอกอย่างเห็นได้ชัดเลย หลังจากนั้นเนี่ยก็ใช้เพิ่มอีก 4 ครั้งภายใน 1 เดือนเท่านั้นเองนะคะ หน้าเนี่ยก็ขาวกระจ่างใสอมชมพูมาก ๆ ตอนนี้นะคะ รักหน้าตัวเองสุด ๆ เลยค่ะ
สำหรับนายนะครับการดูแลตัวเองนะครับถือเป็นเรื่องสำคัญ นายจึงเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ Asne Skincare นะครับโดยเริ่มต้นในช่วงเช้านะครับง่ายๆด้วย cleansing foam นะครับตามด้วย Day Fluid แล้วก็ Day Shield ส่วนในช่วงเย็นนะครับนายก็เลือกใช้นะครับ cleansing gel นะครับแล้วก็ตบท้ายด้วย night cream ง่ายๆแค่นี้เองครับกับการดูแลผิวของเรานะครับในแต่ละวัน
แอนเคยใช้แป้งและรองพื้นมาหลายยี่ห้อค่ะ และได้รู้จักกับ Asne Cosmetic และลองใช้ผลิตภัณฑ์ของ Asne และค้นพบว่าแป้งและรองพื้นของ Asne ปกปิดเรียบเนียน ไม่มัน อยู่ได้ตลอดวันค่ะ
แต่ก่อนนะคะ เครียดที่สุดเลยค่ะ คือผิวหมองคล้ำแล้วก็รอบดวงตามีริ้วรอยตลอดเลย แก้ไม่หาย แต่พอได้ลองใช้ eye treatment แล้วก็ night cream นะคะใช่ไหม เปิดมานี่แบบครีมนุ่มมาก eye treatment ก็บอกว่าเนื้อครีมซึมเร็วมาก ใช้ไปเดือนหนึ่งอะค่ะ เห็นผลชัดเลย ใบหน้าขาวกระจ่างใส เรียบเนียน แล้วก็รอบดวงตาเนี่ยคือแก้ปัญหาได้หมดทุกอย่าง คอนซีลเลอร์ไม่ต้องใช้แล้วเดี๋ยวนี้
สุดท้ายนี้นะครับเพื่อนๆจะเห็นได้ว่าผลิตภัณฑ์ของบริษัทเอมสตาร์มีทั้งผลิตภัณฑ์จำเป็นต้องใช้และจำเป็นจึงใช้นะครับเพื่อนๆก็สามารถที่จะเริ่มสร้างธุรกิจเอมสตาร์ได้ง่ายๆเพียงแค่เปลี่ยนที่ซื้อสินค้าครับเปลี่ยนตามร้านสะดวกซื้อที่เรียกว่าซื้อสะดวกกว่าซื้อตามห้างสรรพสินค้าที่เรียกว่าซื้อถูกกว่าวันนี้มาซื้อที่เอมสตาร์เขาเรียกว่าซื้อแล้วรวยกว่าครับ
เป็นไงบ้างครับหลังจากที่เมื่อสักครู่นะครับเราได้เห็นสินค้าของ Aim Star Network รู้สึกมั่นใจขึ้นไหมครับในคุณภาพของสินค้านะครับสินค้าเราน่าใช้มากๆเลยทีเดียวเราก็จะมาคุยกันรายละเอียดเรื่องของแผน Star Matching ในการสร้างรายได้กันเลยดีกว่านะครับผมขอเริ่มต้นง่ายๆนะครับที่ทุกคนสามารถที่จะทำได้เป็นเงื่อนไขง่ายๆ3ข้อเงื่อนไขข้อที่1นะครับ